ใน gen นี้เห็นไหมฮะมี cruise control ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะเนี่ยปิดเปิดไม่เคย แกะมาใช้เลยแอร์แบ็กด้านข้างตรงเบาะด้วยผมยกออกมาเลยเดี๋ยวผมยกออกมาเลยนะครับชืบเก้าอี้ปิกนิกครับท่านผู้ชมครับ เก้าอี้แคมปิ้งเล็กๆหรือนี่นะผมชอบ option นี้เพราะมันแยกเปิดเลยเอาน้ำแข็งใส่นะครับเอาน้ำแข็งใส่แช่และที่สำคัญอีกอย่างก็คือมีตู้เย็น สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับวันนี้พามาชมรถ SUV น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษนะครับโฉมสุดท้ายคำว่าสุดท้ายส่วนใหญ่ในโมเดลรถเนี่ยนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่ารุ่นที่พัฒนามาค่อนข้างที่จะดีแล้วแก้ปัญหาต่างๆในโฉมแรกๆเนี่ยจบแล้วแล้วก็เพิ่ม
Wow.
option มาเอา option ต่างๆยัดเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นโฉมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้มากนะครับสำหรับ Honda CR-V G2 นะครับ Generation ที่ 2 ต้องบอกว่ามันดูสวยคลาสสิกแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์กว่า CR-V Gen อื่นๆนะครับ Gen อื่นๆเขาก็จะพัฒนาไปก็ไม่ว่ากันใครที่ชอบเงินถึงก็ไม่ว่ากันนะครับเงินถึงไปก่อนได้เลย <laughs> นะครับแต่สำหรับรถราคาประมาณแสนกว่าบาทนะครับต้องบอกว่า Gen 2 เป็นรถที่น่าเล่นมากนะครับคันที่อยู่ด้านข้างผมนะครับเป็น Honda CR-V Gen 2 อย่างที่บอกไปปี 05 นะครับโมเดลนี้ต้องบอกว่าผลิตสั้นมากนะครับ 05 06 จริงๆ 04 ปลายปีแหละนะครับอย่างคันนี้เป็น 04 ปลายปีนะครับก็ ขายกันในปี 05 ก็คือปี 48 49 50 หรือว่าปี 07 เนี่ยนะครับก็เปลี่ยนเป็น Gen 3 ตัวรุ่นแรกแล้วนะครับสวยๆเดิมๆนะคันนี้สวยๆเดิมๆสีดำด้วยนะครับในตลาดค่อนข้างที่จะมีน้อยต้องบอกงี้เพราะในตลาดส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะสีบรอนซ์ทองหรือว่าน้ำตาลอะไรเงี้ยนะครับจะเยอะแต่สีดำเนี่ยนะครับแล้วก็สีเรียกได้ว่าเก็บงานมาเรียบร้อยเนี่ยช้ำๆอย่างเงี้ยค่อนข้างมีน้อยนะครับไฟหน้าอะไรต่างๆใสหมดเลยนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือกระจังหน้านี่กระจังหน้าตัว Minor Change ตัวใหม่เขาเนี่ยกระจังหน้าเขาจะมีความใหญ่ขึ้นนะฮะเห็นในสีของสีเงินแล้วก็สีโครเมียมเนี่ยตัดกันอย่างชัดเจนโดดเด่นนะฮะ คือต้องบอกว่าผมว่าเอ๊ะทำไมหน้ามันดูแปลกๆดูหน้าเขาดูทันสมัยร่วมสมัยจังเลยลืมไปว่าหน้าเขาMinor Change มาเขาดูหล่อขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ที่เปลี่ยนไปอีกอย่างก็คือไฟตัดหมอกครับนะไฟตัดหมอกที่เป็นทรงกลมนะตัวเดิมเขาจะเป็นแถบยาวๆกันชนหน้านะกันชนหน้าตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทรงใหม่แล้วก็มีโครเมียมขึ้นมานะเห็นไหมมันจะรับกันนะครับทำให้ดูหล่อดูลงตัวมากๆเลยนะครับมีกระจกมองมุมนะครับสำหรับ Honda CR-V มีหลายท่านถามว่าเอ๊ะเห็นเขาบอกตัว 584 588เนี่ยต่างกันยังไงนะครับก็ต้องบอกว่า 584 ก็คือตัว รองท็อปของเครื่อง 2000 นะครับแล้วก็ 588 เนี่ยนะครับก็จะเป็นเครื่อง 2,000 ตัวท็อปนะครับ 4 wheel ก็ต้องบอกว่า คือรหัสพวกนั้นน่ะนะครับก็ถือว่าเอา 588 คนก็หาเยอะเป็นตัวท็อปแต่ตัวนี้ก็บอกว่าท็อปกว่าท็อป RD7 นะครับ RD7 ตัวนี้เป็น RD7 นะตัวนี้นะ สวยเลยอ่ะบอกไปแล้วกันชนหน้าอะไรต่างๆ สวยมาก ล้อนะครับล้อเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับล้อ 17 นิ้วสวยๆเลยนะ ผมมองว่าล้อ 17 เนี่ย ผมว่าเข้ากับรถนะฮะด้วยตัวรถที่ผมว่าดูใหญ่ใหญ่แล้วแหละนะครับในกลุ่มรถเก๋งเท่ากันนะครับ แล้วทีเนี้ยล้อขอบ 17 นิ้วทำให้ยางเนี่ย ล้อเนี่ยเต็มขึ้น มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมแล้วนะครับ หรือนะฮะบันไดข้างนะครับนี่บันไดข้างที่เคยเป็น สีเงินเงินเทาๆเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะครับ ผมว่าเข้านะกับตัวรถคันนี้สวยๆ clean ๆเลยครับ อีกอย่างนะปัญหาเยอะๆก็คือจะมีเรื่องของยางพวกนี้ครับเนี่ยฮะยางขอบกระจกเขาเรียกยางรีดน้ำนะครับ ขอบกระจกเนี่ย มันจะ งอกจะแข็งจะแตกไปตามอายุนะครับ แต่คันนี้ท่านผู้ชมดูตามผมนะ ดูความสมบูรณ์ของตัวรถนะครับ สิ่งที่แตกต่างเห็นได้ชัดเลยก็คือไฟท้ายเนี่ยแหละฮะไฟท้ายถึงจะยังเป็นเสาอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นของเดิมเนี่ยตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวสีส้มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟขาวแล้วนะครับทรงอะไรต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมเขาจะดูเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วแหละนะครับ เป็นเสา ตรงเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ เห็นเด่นชัดแต่ไกลเลยนะครับ เอกลักษณ์ของเขาเนาะ แล้วก็มียางอะไหล่ห้อยท้ายนี่ผมว่ารถ SUV หรือว่าเป็นรถอเนกประสงค์เนี่ยนะครับ ผมว่าอย่างเงี้ย ดีนะครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันเป็นรถที่แยกออกมา เอายางอะไหล่ออกจากด้านล่างขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับ ความพิเศษก็คือสมมุตินะฮะสมมุติรถไปลุยจริงๆนะครับ รถมันติดอยู่ในโคลนนะครับ ยางมันรั่ว ยางมันปิ้น หรือมันแตกอะไรก็แล้วแต่ กรณีที่จะเอายางอะไหล่ลงพื้นมันเอาลงไม่ได้ เพราะว่าท้ายมันติดโคลนอยู่ มันติดดินอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเอาไว้ข้างหลังเนี้ยนะครับ ประโยชน์การใช้งานคือถอดออกมาแล้วเปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะอเนกประสงค์ขึ้นนะครับ มีสปอยเลอร์หลังนะมีที่ฉีดน้ำนะครับ กระจกด้านหลังก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับ มีเสาอากาศหางหนูนะเป็นเอกลักษณ์ของ CR-V อยู่แล้วนี่ผมชอบนะ แล้วก็ใน gen นี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอากุญแจก่อน เนี่ยใน gen นี้นะจริงๆรีโมทเขาเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้า จริงๆเขาจะเป็นรีโมทแยก สามารถเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้ด้วยนะครับเนี่ยเปิดฝาท้ายไม่ใช่เปิดบานใหญ่นะเขาจะเปิดบานเล็ก นี่นะผมชอบ option นี้ เพราะมันแยกเปิดเลยนะครับ อย่าง PPV อ่ะอย่าง MU7 อย่างเงี้ยสมมุติท่านจะเปิดมันเปิดไม่ได้ไง มันก็ต้องเปิดทั้งบานยกขึ้นอะไรต่างๆ เวลาหยิบของมันก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ อย่างเงี้ยสะดวกกว่านะเห็นไหมก็หยิบเอื้อมไปหยิบของได้เลยนะครับ นี่สะดวกดีนะประมาณนี้โช้คยังดีอยู่นะฮะใช้ได้นะครับเดี๋ยวภายในผมดูอีกนิดนึงนะขออนุญาตปิดนิดนึงนะครับ โอเคนะฮะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะตู้กับข้าวตู้เย็นอะไรก็ว่าไปนะครับ เปิดอย่างนี้เลยนะฮะ นี่มีความ กว้างแล้วก็ลักษณะเปิดออกมาอย่างเงี้ยนะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนมันจะใส่ของได้เยอะกว่า <laughs> เหมือนมันไม่ติดหัวนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ด้านข้างคือความพิเศษภายในของ CR-V นี่มีหลายอย่างอยู่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีละส่วน อย่างแรกก็คือเห็นที่ห้อยเปเด็กไหมครับนี่ฮะ <laughs> ผมเรียกที่ห้อยเปเด็ก หรือว่าเป็นที่ห้อยเสื้อผ้าห้อย อุปกรณ์การแต่งตัวของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอะไรต่างๆ นี่เขาออกแบบมาดีนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ด้านหลังกว้างนะครับ คือเป็นเขาเรียกว่า 5 ที่นั่งนะไม่ใช่ 7 ที่นั่ง เพราะฉะนั้นด้านหลังก็สามารถที่จะ วางของอะไรต่างๆได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวไล่ไปทีละส่วนนะครับเดี๋ยวดูเครื่องมือแม่แรงก่อนนะครับ แม่แรงคันนี้สวยมากไม่เคย แกะมาใช้เลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงใส่นิดนึงนะฮะประมาณนี้นะฮะ ฟึบล็อกด้วยนะฮะแล้วก็พรมยังสวยอยู่นะครับและความพิเศษของรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ สวยมากนะอันนี้ผมว่าเขายังไม่เคยมาใช้ดูพลาสติกดูเลยกดตรงนี้นะครับนี่ดึงขึ้นมานะเดี๋ยวผมยกออกมาเลยเดี๋ยวผมยกออกมาเลยนะครับนี่ ชึบ มันคือเก้าอี้ปิกนิกครับท่านผู้ชมครับ ปิกนิกอเนกประสงค์ นี่มันต้องตบตรงนี้ด้วยนะเห็นไหมผมวางนิดนึงนะ จะมีตัวล็อกนะครับฟึบเนี่ยกดล็อก ให้แน่นนิดนึงนะครับ สี่มุมเลยนะเพราะเวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับ บางทีไปในพื้นที่ต่างๆเนี่ย <laughs> มันค่อนข้างที่จะเป็นอยู่นะเก้าอี้แคมปิ้งเล็กๆหรือเก้าอี้บ้านเราเก้าอี้พลาสติก เขาเรียกอะไรสีฟ้าสีเขียวอะไรต่างๆเนี่ยงานวัดเนี่ยนั่งได้เลยคือความสูงพอดีนะครับแล้วก็เขาให้กิมมิกมานิดนึงนะเห็นไหมเขาจะวอลตรงนี้เอาไว้แขวนของครับนี่ไว้แขวนของแขวนถุงแขวนอะไรต่างๆที่เราแขวนถุงขยะอะไรประมาณนี้นะครับนี่ <laughs> ผมชอบนะครับและนะครับและอันนี้ผมคิดเองนะผมไม่รู้ว่า มันใช้งานอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นถุงเครื่องมือ เนี่ยตรงเนี้ยส่วนใหญ่นะครับที่เจอก็คือถ้าเป็นรถทั่วไปเขาจะมีเจาะรูหรือว่ามีรูระบายอะไรต่างๆมาไว้ตรงนี้ตรงนี้นะครับเอาไว้ใส่น้ำล้างถ้วยได้ด้วย <laughs> หรือนะครับหรือเอาน้ำแข็งใส่นะครับเอาน้ำแข็งใส่แช่เบียร์แช่อะไรต่างๆ เครื่องดื่มนะได้เลยเพราะมันไม่รั่วเห็นไหมครับแน่ ผมชอบนะครับเพราะว่าคือออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงๆนะครับเพราะเมื่อไม่มียางอะไรตรงนี้แล้วก็อุดซะเลยนะครับเป็นกะละมังนะแถวนั้นเขาเรียกกะละมัง <laughs> อันนี้ดีนะครับ สวยเลยนะครับประมาณนี้นะด้านหลังนี่ความอเนกประสงค์ของเขาแล้วนะคือด้วยความที่ Gen 2เนี่ยนะครับเนี่ยมีตรงนี้ Gen 3ไม่มีนะครับถอดออกไปเสียได้อยู่นะครับแล้วก็ ด้วยความที่ตัวนี้เป็นรุ่นสุดท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูความพิเศษความสวยของตัวที่เป็น minor change สุดท้ายเนี่ยนะครับนี่พวกกระเป๋าต่างๆตึงนะเนี่ยโอ้โหร่องพวกนี้ไม่มีส่วนใหญ่ที่เจอก็คือบางคนเอาอะไรมาใส่มันขูดมันขีดนะตามนี้ อันนี้ยังดูสวยอยู่อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ ให้ดู ความสวยประมาณนี้ก่อนนะครับ ไปไล่กันทีละส่วนนะครับดูด้านหลังแน่นอนฮะเบาะก็ สวยๆเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนั้นดีกว่า เนี่ยเบาะหนังนะครับเบาะหนังก็ ทำความสะอาดง่ายอยู่แล้วแหละนะครับ นี่เหมือนที่บอกเป็นท่าที่นั่งก็จะมีที่วางแก้วที่วางแขนนะครับเป็นตรงนี้ได้นะครับพับเบาะได้ด้วยนะครับหยิบมาตรงนี้แล้วก็พับตรงนี้ เดี๋ยวนะ ชึบนี่ฮะก็จะดึงขึ้นมาประมาณนี้นะครับอันนี้ผมพับให้ดูฝั่งเดียวก่อนประมาณนี้แล้วก็ ใส่ของได้เยอะแล้วกันนะครับเพราะว่าเบาะเขาพับขึ้นมาได้นะครับ ใน gen ใหม่ๆก็จะพับ ง่ายขึ้นอย่าง gen 4ก็จะมีที่ดึงอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับแต่ผมต้องบอกว่าอย่างตัว gen 2เนี่ยก็จะ เป็นประมาณนี้เพียงพอต่อการใช้งานเบาะเขาเอนได้เยอะนะเนี่ยเอนได้ขนาดนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมปรับให้ดู ชึบ นี่คือปรับเอนได้ระดับหนึ่งนะนอนได้เลย <laughs> พอสมควรประมาณนี้นะครับกระเป๋าจิงโจ้มีนะครับตึงนี่ตึงนะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็ก บาร์ยาวตรงเนี้ยเวลาที่โดนกดหนักๆหรือว่าใส่ของหนักๆมันจะเสียทรงนะครับแต่คันนี้ยังคงสวยงามอยู่ดูแผงประตูนี่เห็นไหมแผงประตูก็มีความพิเศษก็คือต่างจากตัวก่อนนะครับตัวก่อนก็จะเป็นสีเดียวแล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะเป็นหนังเป็นดิ้วเป็นดิ้วเป็นคล้ายๆรอยเย็บที่เป็นเหมือนผ้าม่านเหมือนอะไรเงี้ยนะครับแต่ตัวเนี้ยตัวใหม่เขาทำเป็นหนังรูเห็นไหมครับ สวยนะดูแผงประตูครับท่านผู้ชม <laughs> แทบจะไม่มีลายเลยนะ สวยใช้ได้ใช้ได้ นะครับ มาดูความพิเศษด้านหน้ากันหน่อย มันจริงๆอ่ะรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าในโฉมสุดท้ายเนี่ยเหมือนที่บอกไปว่าเขาเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะท่านผู้ชมหลายคนอาจจะเอาไปเปรียบกับตัวเก่านะตัวที่เขาขายกัน 7-8 หมื่นก็มีตอนนี้นะครับต้องเล่าให้ฟังนะครับก็ ตัวนั้นอาจจะเป็นตัวแรกซึ่งออปชันก็จะไม่อย่างนี้นะครับไม่ใช่อย่างนี้สภาพก็ไม่ใช่อย่างนี้นะครับอ่ะนี่นะดูแผงประตูอะไรต่างๆแล้วนะมี central lock นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับพับด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปุ่มกดสวิตช์ ประตูไม่ใช่ประตูกระจกนะกระจกด้านหลังที่พาเปิดเมื่อสักครู่นะครับอันนี้ก็ยังคงสวยงามใช้งานได้ดีนะครับตัวเบาะนี่ คันนี้เบาะสวยนะครับมีเก็บชิ้นมาบ้างนะครับแต่อันนี้พวกนี้เดิมนะครับหนังที่อยู่ด้านล่างหรือด้านข้างเนี่ยจะเป็นหนังรู ลดความร้อนนะครับลดความร้อนแล้วก็รุ่นนี้นะฮะเป็นรุ่นท็อปอย่างที่บอกไป 2.4 EL เนี่ยเขาจะมี Airbag นะครับ4ตัวนะครับนี่ Airbag คู่หน้าแล้วนะครับนี่คู่หน้าก็ยังมี Airbag ด้านข้างตรงเบาะด้วยซึ่งแตกต่างจากรุ่นก่อนๆซึ่งมีแค่คู่หน้านะครับนี่คือความแตกต่างแล้วนะ แล้วก็หัวเบาะครับนี่หัวเบาะก็จะเป็นตัว C คว่ำหัวลงนี้นะฮะนี่มีรูเอาง่ายๆว่ามีรูแล้วนะครับนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทรงเบาะแบบนี้นะครับและที่สำคัญครับเดี๋ยวผมขึ้นนิดนึงมี Cruise Control เข้ามาแล้วในเจนนี้เห็นไหมมี Cruise Control ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะเนี่ยปิดเปิด Cruise Control อยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็ set reset อะไรต่างๆเหมือนเราใช้งานตรง ปุ่มพวงมาลัยทั่วไปแต่ตัวนี้มันจะเหมือนกับเสริมขึ้นมานะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงเครื่องเล่นยังเป็นเครื่องเล่นเดิมแต่ผมแนะนำไปติดเป็นจอ Android ดีกว่าเพราะยุคนั้นน่าจะเป็น Honda ร่วมกับ Pioneer สักอย่างนะฮะเขาก็พัฒนาร่วมกันแต่มันเก่ามาก <laughs> มันฟังวิทยุอะไรต่างๆได้แต่ว่า CD มันไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่นะในยุคนั้นนะครับ นี่ผมขออนุญาตสตาร์ทนี่ท่านผู้ชมดูความสวยเดี๋ยวขอปิดนิดนึงนะนี่เห็นไหม เขายังมีความเป็นจอเรืองแสงนะครับต่างจากรุ่นก่อนนะครับที่เป็นจอ ธรรมดานะครับ มาตรวัดเขาก็จะเปลี่ยนไปในตัว gen ใหม่ๆเนี่ยนะครับหน้าจอเขาจะพัฒนาขึ้นผมชอบ gen นี้ที่สุดแล้วใน CR-V ไปถึง gen 3 ด้วยนะครับผมว่ารุ่นนี้หน้าจอเขาดูดีมีความเป็น มิเลเนียมเห็นไหมมีความเป็นขอบเงินเงินตรงนี้นะฮะอ้อมมาอย่างเงี้ยนะครับมีดูดีนะครับเลขไมล์นะดูที่ 168,000เฮ้ยไม่เยอะนะ 168,000 กิโลนะครับนะด้านซ้ายก็จะเป็นวัดรอบตรงกลางก็จะเป็นไมล์ความเร็วซึ่ง สูงสุด 220 เลยนะครับใช้ได้ใช้ได้อันนี้ดีเลยนะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 speed นะครับรุ่นนี้นะฮะก็ถือว่าใช้งานได้ดีอีกอย่างนะครับท่านผู้ชมสังเกตตรงหัวเกียร์ตรงนี้ไหมครับถ้าเป็นรุ่นก่อนเขาจะเป็น overdrive นะครับกดปุ๊บเอาไว้เร่งแซงอะไรต่างๆก็ว่าไปแต่ตัวเนี้ยเป็นลักษณะ D3 ก็คือเปลี่ยนเกียร์มาเป็นเกียร์3สมมุติเราจะเร่งแซงมันจะถอนเกียร์ให้เลยก็กดปุ่มปลายปุ่มนี้ปุ๊บปรับมาเป็นเกียร์3ให้แล้วก็เหยียบเร่งแซงได้เลยนะครับอันนี้ปรับเปลี่ยนอยู่นะจากรุ่นเดิมนะครับและที่สำคัญอีกอย่างก็คือมีตู้เย็นนะว่ากันว่าเป็นตู้เย็นซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นลักษณะการทำงานที่ใช้เอาความเย็นของแอร์อะไรนะฮะลงมาเป่านะครับเนี่ยตู้เย็นก็จะประมาณ อันนี้เปิดลงมาก็คือเย็นสุดเหมือนกับเอาแอร์นะครับเอาช่องแอร์เหมือนรีโวเหมือน เชฟแต่ก่อนเป็นอะไรเป็นออปต้าหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิดนะครับเขาจะมีช่องแอร์ที่แบบว่าเอาไว้ แช่เครื่องดื่มอะไรต่างๆได้ก็เย็นระดับหนึ่งเหมือนเราเอา ขวดน้ำต่างๆเนี่ยมาอังแอร์ไว้เงี้ยนะประมาณนั้นนะครับก็เย็นในระดับหนึ่งแต่มีให้ก็ถือว่าโอเคนะเพราะในยุคก่อนเขาจะเป็นช่องเฉยๆเลยนะและส่วนใหญ่ถ้ายุคใหม่ๆก็จะเอาไปติดจอตรงนี้นะครับแยกจากจอตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้อันนี้ยังสมบูรณ์สวยงามนะครับ Air Auto นะฮะ Air Auto ใช้งานง่ายนะครับเนี่ยฮะมันก็เลือกการใช้งานต่างๆในปุ่มเดียวเลยนะครับ เบรกมือนะเป็นเอกลักษณ์ของ CR-V ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับดึงมาไม่ต้องกดนะครับเวลาจะเอาลงนี้ก็คือดึงลงมาด้วยแล้วก็กดนิดนึงแล้วก็ปล่อยคืนนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ตรงกลางนะครับมีที่วางแก้วที่สามารถพับได้เช่นเคยสำหรับ Honda CR-V เป็นแบบ walk through สามารถเดินนะฮะเดินเด็กอะไรต่างๆเดินจากข้างหลังมาข้างหน้าผู้ใหญ่ก็เดินได้นะผมเคยลองเดินดูละนะครับที่วางแขนเท้าแขนมีให้นะครับสองฝั่งนะฮะจริงๆสำคัญนะเวลาขับทางไกลเนี่ยผมว่าอันเนี้ยสะดวกดีนะฮะมีที่วางของซึ่ง ในตัวเก่าเนี่ยจะเป็นธรรมดาเลยนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของเดิมซื้อใส่ใหม่หรือเปล่าเพราะจริงๆตัวเดิมก็น่าจะเป็นร่องธรรมดานี่แหละแต่เนี่ยเขาซื้อเป็นยางใส่เป็นร่องอันนี้ก็ดีนะครับนี่ดูเรียบร้อยดีนะครับใช้ได้มีคู่มือด้วยนะ มีคู่มือการใช้งานของ CR-V ครบเลยนะคือผมชอบใช้ได้ใช้ได้ CR-V ก็ยังมีพวก ที่ใส่เหรียญนะแต่ก่อนก็จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่อะไรก็ว่าไปเนี่ยช่องเก็บของมีให้ เยอะแยะมากมาย ซึ่งในรุ่นอื่นก็อาจจะยังไม่มี และอีกอย่างนะในตัว gen สุดท้ายนะครับโอ้รู้สึกว่าเยอะเหลือเกินมีที่ใส่แว่นตาให้แล้วนะครับในยุคก่อนไม่มีนะไม่มีใส่แว่นตาให้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่เปิดไฟเนี่ยสองแผ่นที่เนี่ยก็จะเป็นทรงใหม่แล้วนะครับใช้ได้นะครับ นี่ก็จะมีกระจกนะครับฝั่งนี้ก็จะมีกระจกแต่ยังไม่แกะเลย นะครับเอาแกะแล้วเนี่ยโอเคประมาณนี้นะครับมีกระจก ให้นะโอเค ประมาณนี้นะผมว่าด้วยความที่เป็นสีเบจสีน้ำตาลเนี่ยดูสวยนะครับรถสีดำ ภายในสีเบจนะครับผมว่าดูเข้ากันดูหรูหราแล้วก็มีความเขาเรียกว่าสปอร์ตไปด้วยนะใช้ได้ไปดูเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับประมาณ 160 แรงม้านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเป็นเครื่องยนต์ Dodge ของ Honda เนี่ย นี่ ก็ คืออัตราเร่งดีแน่นอนนะครับแต่ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าคือคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยติดแก๊สเพราะฉะนั้นก็เดิมๆท่านผู้ชมจะไปติดแก๊สหรือไม่ติดแก๊สก็แล้วแต่แต่ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าอัตราสิ้นเปลืองสูงอยู่นะครับเล่าให้ฟังเพราะว่ามันไม่ใช่รถประหยัดน้ำมันนะครับถ้าใครที่ใช้เป็นรถ เดินทางทุกวันเดินทางใกล้ๆอาจจะไม่ต่างมากแต่ถ้าเดินทางไกลๆอาจจะรู้สึกว่ามันเปลืองเพราะวิ่งในเมืองผมทำได้ก็ไม่เกิน10นะครับแต่ถ้าวิ่งนอกเมืองก็มี10บวกๆอยู่นะครับแต่ก็แล้วแต่คนขับนะฮะครับใจเย็นอะไรต่างๆเพราะมันเป็นเกียร์5 สปีดแล้วมันก็ดีขึ้นในรอบปลายเนาะนะดูตัวถังไม่ใช่ดูเครื่องยนต์ฮะดูเครื่องยนต์เดิมๆสวยๆนะครับไม่เคยติดแก๊สอย่างที่บอกไปนะครับ นี่ให้ผมไปดูรหัสตัวถังนิดนึงนะครับ เนี่ยถ้าแต่ก่อนมันจะเป็น588ใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็น RD7 นะครับ RD7 นะครับแล้วก็ ในเนี้ยเขาจะบอกปีผลิตนะครับ05เห็นไหมครับ ก็คือถ้าเป็นโมเดลเนี่ยมันจะเรียกว่า05จริงๆก็ในเบลเป็น04ก็เอาว่าเป็น05นะครับเพราะในตัวเลขตัวถังเขาลงเป็น05นะครับเพราะเขาก็ขายกันปี05 06กันแหละตัวสุดท้ายแล้วก็ เปลี่ยนโมเดลไปนะครับสวยเดิมนะ ใช้ได้นะครับคันนี้นะห้องเครื่องยังดูสีดำด้านอะไรต่างๆยังอยู่แล้วก็ถือว่าคือเก็บสีเก็บงานมาแหละนะเพราะว่าด้วยความที่เป็นสีดำเหมือนที่บอกไปนะครับแต่ความเดิมความสวยของโครงสร้างนะครับมอกอะไรต่างๆยังอยู่ครบ ไฟใหม่สวยๆใสๆนะถือว่าเก็บงานมาให้พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวมาว่าราคากันหน่อย <laughs> มาพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยเพราะว่า เหมือนที่ผมบอกไปว่า มันมีหลายราคามันมีหลายเขาเรียกว่าหลายรุ่นนะครับมันเริ่มต้นจริงๆเนี่ยผมเคยเห็น หลักหมื่นนะหลักหมื่นนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ 6-7 หมื่นบาทนะครับสภาพก็ว่ากันตั้งแต่ปี 2002 อะไรต่างๆก็ว่ามา แล้วก็มีแพงสุดนะครับจนถึง 200,000 นิดๆด้วยนะครับ 200,000 ต้นๆก็จะเป็นโฉมนี้แหละนะครับแต่จะเป็นปี 06 ตัวสุดท้ายเลยนะครับที่เท่าที่ผมเห็นนะครับแต่อย่างคันนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นโฉมสุดท้ายแล้วก็เก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆมาเรียบร้อยแล้วนะครับออปชั่นต่างๆใช้ได้แล้วก็ใช้ดีกว่ารุ่นเดิมเยอะเลยนะครับผมมองว่าถ้าเอาไปเทียบในโมเดลก็เทียบได้แหละนะครับสำหรับตัวนี้นะแพนกล้องไปนิดนึงสำหรับโฉมนี้ผมมีอีกคันนะที่ชอบถูกก็คันนี้เลยนะครับแสนกว่าบาทเหมือนกันแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ แต่ต้องบอกว่าเหมือนที่บอกว่ามันคนละ gen กันเหมือนกับเอา Civic Type R กับ Civic ตัวธรรมดานะครับเป็นตัว AFC เนี่ยเป็นตัวธรรมดากับตัว Type R มาเทียบกัน ก็อาจจะไม่ขนาดนั้น แต่เล่าให้ฟังว่ามันแตกต่างกันอยู่เยอะอยู่เหมือนที่เล่าให้ฟังในรายละเอียดต่างๆนะครับอเนกประสงค์แน่นอนแล้วก็น่าใช้แน่นอน ผมขอขายคันนี้ในราคานะครับ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาทท่านผู้ชมหลายท่านเอาอุ้ยมันเกือบ Gen 3 แล้วนะ Gen 3 160,000 170,000 180,000ก็มีนะครับอันนั้นคือตัวแรกปี 07 ท่านผู้ชมไปดูก่อนก็ได้ หรือดูสภาพใส่กันออปชันที่ให้มา และความคลาสสิกความเคยอยากได้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันมีอดีตมีความทรงจำกับแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ เหมาะสมกับท่านหรือเปล่านะครับเงินอยู่ในกระเป๋าคุณคุณเลือกเองนะครับเพราะฉะนั้นหลายท่านที่คอมเมนต์มาว่าเอ้ยแพงจังอะไรต่างๆ ข้ามไปก่อนก็ได้นะครับเปลี่ยนช่องไปก่อนก็ได้ ถ้าบางคนคอมเมนต์มาเยอะๆผมขออนุญาตบล็อกแล้วกัน <laughs> เพราะด้วยความที่ราคาอะไรต่างๆผมว่าผมดูแล้วนะครับแล้วก็อยากให้มันเหมาะสมที่สุดนะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับผมเป็นต่อกล้าที่จะนำเสนอทุกๆคัน และก็เล่าให้ฟังได้ว่าคันไหนเป็นแบบไหน เก็บงานมาอะไรมาบ้างแล้วครับสภาพเป็นยังไงนะครับมีข้อเปรียบเทียบแน่นอน เพราะฉะนั้นฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะ ใครที่อยากได้ 0984414994 นะครับ 0984414994 ช่วงนี้รถเข้าเยอะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ